ลูกเต้าอะไรไม่ได้เจอเพราะเป็นหนี้ อาจารย์ให้เก้าห้าแปดไปแกถูกทั้งบนทั้งล่างปุ๊บหมดหนี้เลยครับเงินหกแสนในวันเดียวปีนี้แกจะกลับแล้ววันนี้แกถูกอีกพันหนึ่งก็ยินดีด้วยวันนี้อาจารย์ก็ให้เจ็ดสี่โอ้โหดังมากเลยคนดูสองล้านมาคักเจนหากับเจ็ดสี่ออกเจ็ดสี่พี่น้องเอ้ยบนออกเจ็ดสองเขารูดเจ็ดเด้งบนล่างคือเก่าครับพี่น้อง ถือว่าเป็นวันดีพลังกลับมาแสดงให้เห็นว่าบารมีอาจารย์เริ่มกลับมาแล้วที่บารมีกลับมานี่น้ำปู่เล่นน้ำอีกแล้วแล้ววันนี้มาขอปู่สำหรับรัฐบาลไทยแล้ววันนั้น เลขจะออกทั้งลาวพัฒนา ทั้งรัฐบาลไทยเพราะว่าวันพุธที่หนึ่งตุลานี่ ไทยปุ๊บละลาวต่อนะครับอืม ผมสิแก้บ่นคูณสามเลยผมมีน้ำมาบ่นปูอยู่แต่ว่าผมบ่นในใจแล้วอันคูณสามผมนะอ่าผมจะเฮ็ดให้เบิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้นี่หมดแล้วไอ้พวก ขัดดวงออกหมดแล้วเหลือแต่พวกเราปูก็เลยพากออกมาเนาะเออคนขัดดวงออกไปแล้วพี่น้องไม่เหลือแต่พวกเข้าแล้ววันนี้ยังมีคนกล้ามาเม้นอาจารย์อีกนะว่าพวกแม่นหลังออก เออนะครับเจ้าบ่เห็นก็คือบ่เห็นว่าแม่นคอยแม่นหลังออกดอกพี่น้องเจ้าบ่เห็น นะครับจะไปว่าแม่นหลังองค์หลังออกอะไรเลยนะครับคุณไม่เห็นก็คือไม่เห็นนั่นแหละเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้แม่นหลังออกดอก ด่าอาจารย์ว่าแม่นหลังออกคืออยากบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์น็อตตี้ไม่เคยแม่นหลังออกถูกก็บอกว่าถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับอาจารย์ไม่ได้ตอแหลนะไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มแจกฟรีอยู่แล้วนะครับให้ด้วยใจนี่เห็นไหมเนี่ยจริงๆผมนอนอยู่บ้านขากล้วยห่างเบื้องหนังเล่นเกมเบื้องบ่อนอยู่พุ่นนี้พระจันทร์กะเตเนี่ย นอนเบื้องบ่อนอยู่พุ่นก็ได้เป็นหยังคือต้องมานี่ฝนกระตกหัวก็แล้วตากฝนยุ่งกับกัดอีหยังกับมาบ่หลับบ่นอนมาทำเพื่อ เอฟ ซี ครับจริงๆไม่ต้องทำก็ได้เพราะชีวิตก็สบายดีอยู่แล้วนะครับแต่นี่เพราะทำเพราะว่ารักเขาด้วยใจเพราะหลงรักพวกเขาไปแล้วเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังอยู่ที่ยังกดไลค์กดแชร์ที่ยังคอมเมนต์ที่ยังดูนะครับ คนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้นะครับอืม เราเห็นบอกคือยังเล่านี่แหละสามตัวเลยพี่น้องเนี่ยคนศรัทธาละได้ไปนะครับอ่ะมื้อนี้อาจารย์ก็สิจุดธูปปู่เนาะแล้วก็สิมาบ่นปู่เพราะว่าแบตสิเหมือนเบาที่เบาเร็วๆแม่นหยังนี่พี่น้องแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ฮู้ที่ไทยได้ซับซ้ำใดเงาสัตว์กะจักเอามาบ่บุ อ่ะ เฮาไปเบิ่ง แนวทางหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์นอตตี้ให้ไปที่สองซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสองซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสอง สองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์สองสาม สองสี่สองศูนย์สี่ศูนย์สองสามมากคักสองสี่กับสองหก สองสี่กับสองหกสามโตสองสี่ศูนย์สองสี่สาม สองสี่ศูนย์สองสี่สามมื้อนี้สิจุดธูปว่าธูปสิขึ้นมาบางธูปง่วงก้อนกระตรงกันนี่ต้องเอาบ่ได้เฮาพี่น้องผมมักเก้าสี่เนาะกับเก้าศูนย์ออกหกสี่กลับหัวหางเอ้ยวันนี้ปูบ่เอาต้องกลับพอแล้วเอาเอาคือเล่านี่แม่ปูเอาคือเล่ามันที่ยี่สิบหกกันยายนไหม ทั้งล่างทั้งบนทั้งสามตัวทั้งสี่ตัว จบลูกแก้บนคูณสาม มือนั่นก็ขอทั้งลาวทั้งไทยเลยแก้บนคูณสามเด้อปูเด้อ เนี่ยมื้อนี้ก็มีแต่ดอกกุหลาบมาพี่น้องเพราะว่าผลไม้ท่านมาอยู่ได้ดอกกุหลาบนี่สั่งจากเชียงรายเป็นหยังก็ต้องสั่งจากเหนือเพราะงวดนี้ผมต้องมาเหนือต้องการเหนือก็เลยสั่งดอกกุหลาบจากเหนือเพิ่งมาถึงมื้อเช้านี่ไปเอาอยู่บอกว่าสอกะวางให้ปูแล้วก็สิถวายเลยแล้วก็เดี๋ยวผลไม้ตามมาเด้อปูเด้ออ่ะเดี๋ยวเตรียมธูปจุดก่อนพี่น้อง มัน จืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเออยุ่งกะกัด ให้และเด้อโค้งสุดท้ายหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดพลาดไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถือสามตัวในงวดที่จะถึงนี้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสวดก่อน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวอาจารย์สิจุดเลยไม่ยังดอกย่าน นี่หาหมองปักแหม่มันชื่นเนี่ยน่ะอืม
เอาใบไม้มาห่อง
แมนแมนแมน
ใบไม้มัน
เพราะว่าเดี๋ยวชื่นเดี๋ยวปักบ่ได้อีก ปูเอ้ยให้ตรงกันเด้อนี่ พี่น้องเว้าเร็วมาอย่างได้แบตสิเมิดบ่ได้สาดมานึกว่ามันมีแบต บ่ได้เฮ็ด YouTube นะช่วงนี้ เฮ็ดแต่เกิบบูด <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องให้บ่ เดี๋ยวนะครับหาที่รองให้น้องไทเกอร์หาที่รองก่อนนะครับ ที่สั่งดอกกุหลาบจากเหนือเพราะผมต้องการมาเหนือ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกนี่เลย <laughs> อ่ะพี่น้องจุดละเด้อธูปปู่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนี้ถือว่าเฮามีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งในวันนี้ถึงนี้อาจารย์ให้ตัวนี้เด้อ อืมเดี๋ยวขั้นในจุดพี่น้องอ่ะ
เอาไว้ใส่
เอาไปใช้ก็ได้แล้วแต่
ให้ผม
เอาทูบหน่อยไหมเนี่ยขั้นในจุดทูบบอกเราอยู่
ชื่นนะ
ชื่นครับ ถือสะเทือนเนี่ยปูเอ้ย
สามตัวเด้อปูเด้อ
คือเหล้านี่แม่เนาะเอาคือเหล้ามันสุกนะแม่เอาแบบ สองสองตัวทั้งสามตัวทั้งสี่ตัวแม่
นะ อันออกสามตัวให้บักเกอร์เลียนดัด
ก่อยแก้บนคูณสามเลยปู
แต่บักเกอร์เลียนดันปตทนะวนมาว่าทำไม
พอเขาต้องมาเหนือ ไอ้
มาอีหลีไปเรียนเอากันเด้อกูบอกให้
เอา
เอามีจะซื้อมึง
ไอ้ที่แรกเองคันออกคันออกสามตัว
ไปด้วยกันเด้อ
ทั้งบนทั้งล่างคือเอาคันออกคือเล่าวันที่ยี่สิบหกอ่ะไอ้แล่นแล้วปอดทอหน้ามนต์มาให้เบิ่ง กูว่าอีหลี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิตุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนดิจันทานคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิเมตตัญจะมหาราโภปิโยนะขขันโนตังนะมะสุวิมาจิ อ่ะสาธุปู่เอ้ยที่เฮ็ดจังซี่มันหยังเด้พี่น้องบ่แม่นนั่นปูลงเด้ไล่ยุง อืมคนนี่ว่าปูลงบ่แม่นไล่ยุงพี่น้องไล่ยุง ปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกอาจารย์นอตตี้เข้ามากราบขอพรปู่ในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนซึ่งเป็นวันดีของลูกมื้อนี้ก่อนอื่นต้องสาธุขอบคุณหวยลาวพัฒนาฟังโขงสองทุ่มครึ่งสองงวดติดวันที่ยี่สิบหกกันยายนวันศุกร์วันกี้ออกทั้งสามโตทั้งสองโตทั้งบนทั้งล่างทั้งสี่โตออกเก้าห้าแปดหกเก้าถึงหมดเลยและมื้อนี้วันจันทร์นี่ ที่ยี่สิบเก้านี่ก็ถือคือกันปูมือว่าเนี่ยในที่นี่บ่แม่นคนที่เขาบ่ได้ซื้อเลขนะหมายถึงคนที่เขามาด่าเวลาบ่ถือนั่นล่ะคือเสนียดของผมปู คนที่เขาหักเขาบ่ด่าเขาบ่ได้ซื้อนำเขาอาจจะบ่คันมีดวงบางคนอาจจะมีดวงอยู่มีบุญอยู่บุญมีแต่กำบังเห็นอยู่แคบไว้บ่ได้ซื้อมือใดซื้อบ่เข้าก็มีอันนี้คือแต่เขาก็ยังให้กำลังใจอยู่นั่นคือคนที่ศรัทธาเด้อปูอ่าฟังลูกแต่คนที่บ่ศรัทธาที่เป็นเสนียดก็คือพวกที่มันมาด่าเฮาเมดเยอะจังซั่นซี่บักน็อตจังซั่นจังซี่บ่แม่นเลยนั่นล่ะคือเสนียดปูคนที่เขาบ่ด่าเนี่ยคือคนที่เขาหักเฮา แต่กับพิสูจน์ให้เห็นว่าลาวนี่ขนาดช่วงก่อนหน้านี้มันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่บ่ค่อยเข้าแต่พอเข้าสามตัว คนเบิ่งเป็นสองล้านคนกดไลค์ สามสี่ หมื่นคนคอมเมนต์ สองสาม พันแปลว่าเขาก็ยังนำอยู่แปลว่าเขาน่ะฮักเฮาแล้วก็ลูกหัวก็ไข่หัวก็เศร้าป่วยไข่นักเลยแลกไปแล้วลูกจำได้ว่าไข่เทื่อสุดท้ายกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นกับแปดงวดเก้างวดที่กระช่วงนี่แหละปูช่วงตุลาช่วงหยังนี่แหละที่ปูเล่นน้ำที่คนมาหลายๆฝนตกห้ำๆที่เข้าหน้าหนาวนี่แหละ อ่ะบัดนี้ถึงเวลาถึงเลิกแล้วมอครบขวบแล้วมอปูสิจัดให้แม่นบ่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขของลูกมีอยู่สี่คู่ใบแดงซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสองซื้ออิหยังก็ได้ขอให้มีสอง สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสาม สองสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์ สองสามมักคักสองสี่กับสองหกมักคักสองสี่กับสองหกสามโตสองสี่ศูนย์ สองสี่สาม สองสี่ศูนย์ สองสี่สามเม็ดเดียวก็คือสองสี่กับสองหก สองสี่สไป ให้ ปูมาลางก่อนในงวดที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเลขที่ลูกกล่าวมานี่เท่านั้น อยากให้ได้คือเล่าวันที่ยี่สิบหกนะเช่นล่างสองสี่บนสองสี่ศูนย์เอาถึงสองตัวล่างสามตัวบนสี่ตัวเลยเด้อปูให้มันวิ่งกันเนี่ยแหละปูจัดให้ลูกเนี่ยเด้อให้มาตรงๆเนี่ยเด้อพูดนี่กับจุดแรกลูกอยากให้ขึ้นมา เบิ้งให้แน่ว่าเป็นตัวใดมันมีแววบ่เลขของลูกแต่ลูกกับมันใจอยู่มือนั่นก็มีทั้งไทยทั้งลาวลูกสิแก้บนผลไม้นี่ลูกก็สั่งแล้วลูกคูณสองไปแล้ว อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบลูกก็เพิ่นมาก่อนแล้วดอกกุหลาบนี่มาจากเชียงรายมาจากเหนือเพราะเราต้องการมาเหนือมาอย่างเหนือมาจากเหนือเพราะต้องเหนือปูงวนนี่ เด้อปูเวทเด้อองค์งานวันนี้จันทาเด้อบอกปูเด้อขอพรพร้อมกันเลย ถ้าสำเร็จงวดนี้ ลูกก็สินำผลไม้ก็ย่างที่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ถวายปูองค์ดำอีกคูณสามเลย ถ้าสำเร็จคูณสามเลย คูณสองอันนั้นของลาวเมื่อนั้นคูณสามเลยมันมีทั้งลาวทั้งทั้งไทยเด้อปูเด้อเด้อปูเวทเด้อยาเด้อแล้วก็แก้บนที่ลูกว่ากันที่ใส่กระโปรงแดงมาล่ำให้ปูปีนกกไม้นี่จักน้อยๆแล้วปูเนาะนั่นแหละพ่อให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นในหัวท่า อันนี้คือเข่าสองตัวลูกกะจีเฮ็ดทำนี่แต่ถ้าเข่าสามตัวแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างทั้งคือคือเล่ามือนั่น คือเล่านี่มันไม่ไปออกคือเล่าได้แห่ออกเลขสองสี่กับสองสี่ศูนย์เท่านี้ ลูกก็สิไปแล่นตะปอดท่อหน้ามนกลับมาหอดสมเด็จ อืมบ่กล้าว่าใส่กระโปรงแล่นวะ <laughs> ย่านปูเฮ็ดอ่ะ
อืม
เอาซะนั่นล่ะปูเออแล่นตะหน้ามนปอดท่อหน้ามนมาหอด สำนักเลยเด้อปูเด้อเมตตาลูกให้เด้อ ให้มาเด้ออ่ะแล้วล่อเบิ่งถูกเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ยังติดตามที่ยังรับชมที่ยังศรัทธาและรัก เลขตัวแรกเลขเจ็ดพี่น้องไอ้เห็นว่าน้ำยังถ่วมอยู่เด้พี่น้องเบิ่ง น้ำยังถ่วมอยู่ไม่ได้เว่าเหรียญนี่นี่มาจากง่วงตีสองตอนนี้ บ่หลับบ่นอนนี่อาจารย์นี่กะพาทีมงานเลยมาเอาหมู่มานำอยู่พี่น้องเป็นห่วง
อืม
พี่น้องเป็นห่วงเห็นอาจารย์มาผู้เดียวก็เลยเอาหมู่มานำกะตอนแรกสิมาผู้เดียวแล้วแต่มื้อนั้นมาว่าจะไผผิวปากไปก็เลยย่านเลย กูเจ้าผิวปากไปปล่อยให้หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเออ หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าเรื่องสี่ก็ได้เด้อปูเด้อเล่า วันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถือขวดไปเด้นี่แหละสองศูนย์สองจำได้ว่าคือนี่แหละงวดนี่แหละสองศูนย์สอง
บ่ บ่นี่บ่
จำได้วะสองศูนย์สองช่วงนี้เด้หนึ่งตุลานี่ ที่เต้นอยู่นี่คือหกสี่นี่แหละช่วงนี้แหละ ต้องย้อนไปเบิ้งปีหกหก เออ
สองศูนย์สอง
เดี๋ยวนะผมขอเบิ้งก่อนมาสองปีที่แล้วมันออกอย่างช่วงนี้ละที่เลขอะไรเขามันก็
เอาเพจผมมันคือเบิ่งบ่เบิ่งจำบ่ได้ว่ะ
เดี๋ยวไอไปเบิ้ง
มันเบิ่งได้แต่ในเฟซบ่
เบิ้งได้เด้ หนึ่งตุลาหกหกออกอย่างเบิ้งกันเด้อพี่น้อง สองศูนย์สองกลับได้ไปนี่
อืม
งวดนี้ไอ้ก็ให้สองที่สองศูนย์สอง ที่เขาดังเลยเป็นงวดที่ที่เจ็ดละมั้งสองศูนย์สองเฮ้ยโมเมนที่เจ็ด ที่ที่หก ที่หกหลักหกสี่งวดต่อไปเป็นที่เจ็ด อ่า เฮ้ยที่เจ็ดงวดนี้งวดที่เจ็ดสองศูนย์สองแล้วก็หกสี่เป็นงวดที่แปดงวดที่เก้าเขาหลุดอ่าอ่านี่นี่สองศูนย์สอง สองศูนย์สองนี่แหละผู้อองสี่ก็ได้จ้ะ ล่างสองสี่บน สี่ศูนย์สองหนึ่งสี่ก็ได้อืมเอาสี่ก็ได้ปู เอาสี่เลยหรือจะเอาสองสี่ศูนย์สองสี่เป็นสี่ก็ได้ปูง่ายดี เรียนมาตนามนเลยอันแจ้งตัวกระเทยอันแก้บนอันนี้อันนี้นิดหน่อยอันนี้นิดหน่อยให้ปูหัวซื้อให้ปูเรียกลงดีแล้วหลักๆคือแรงมาปูเอาอยู่แล้วเบื้องต้น เนาะ
เออ
ตัวแรกมาเจ็ดแล้วไอ้ขึ้นว่าเจ็ดสองศูนย์ถูกขึ้นเจ็ดสองศูนย์ใช่เนี่ย
มาเลยพร้อมวิ่ง
อืม นะครับขอบคุณทุกคนนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ถ้าสงสารอาจารย์ก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับเนาะเพราะว่าดึกแค่นี้ก็มาทำให้นะเพราะผม หลงรักพวกคุณไปแล้วนะครับ ผมว่าอาจารย์ไหนก็ไม่สู้อาจารย์น็อตหรอกเรื่องความจริงใจจริงคนอื่นนะจะไม่ยังจะถือว่าถือกรีดอย่างเดียวตัวแต่คนแม่นหลังออก ซุ่มพี่ปอบนะ แม่นหลังออกแก้เลข เก็บแต่เงินอยู่หั่นล่ะอาจารย์นี่ให้ฟรียังถึกด่าอยู่คนก็ด่าคือหมาล่ะว่าจังสั่นจังสีด่ากับว่าเป็นหยังทุกมื้อนี้สบายเลยพี่น้องด่าผมก็บอก รำคาญพี่น้องไอ้จักสิด่าหยังเป็นบ้าเลยซุ่มมาด่าคนเนี่ยเออเนี่ยขนาดอัดคลิปอยู่นี่ก็ยังด่าคือเก่าเด้เนี่ยเอาปูขอพรเอากันไหนอยากว่าอย่างนั้นจะปีใหม่ละเจ้านี่แหละช่วงนี้คือเก่งสุดแล้วสำหรับที่สำนักเรานะครับเนาะปูเอ้ยอ่ะ มามาอาจารย์มาด้วยความมั่นใจได้มื้อนี้เพราะว่าอาจารย์ก็เล่ามันเขาเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นความชอบความเชื่อส่วนบุคคล อาจารย์ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกอะไรนะครับและอาจารย์ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะออกหรือมันจะหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเอาสาธุพี่น้องเดี๋ยวเขาถามไปเบิ่งถูกตอนถูกอยู่อีกเทียนหนึ่งที่อะไรก็ก็ถือไล่แห้งๆกันนะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่พี่น้อง ป่าว่ามันออกเหมือนแบบว่า
ย้านอยู่ฝนตกแรงแรง
นี่น้ำมันหล่นพี่น้องฝนตกน้ำมันหล่นป่าผมก็ลอยออก
ยังบ่แล้วมันไปเบิดแล้วบ่
ยังอยู่แต่ว่าหน่อย มันลอยออกแล้วนะ ออกไปกระจุยแล้วนะพี่น้องแต่มันไม่ได้ตั้งใจออกเลย ปิดไปก่อนอ่าแล้วทีนี้ ลองเบิ้ง พี่น้องเบิ้งเด้อเอาเอาเอา เห็นตัวใดเนาะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ เห็นบ่
มื้อเลขออกแล้วบ่นี่
มือไล่สดเด้ นี่พี่น้องเห็นตัวใดอาจารย์เห็นเจ็ดเด้มันตอนบ่ขั้นแยกอ่ะตัวที่สองนี่แปดตัวสุดท้ายคือสองแปลว่างวดนี้มีสองพี่น้อง อาจจะบ่ตรงกันแต่ว่ากับมีสองแปลว่าเจ็ดบวกนี่ก็ปุ๊บนี่แปลว่ามีสองพี่น้องเจ็ดแปดสองเด้อถูกปูเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นตัวใดก็วิเคราะห์เบิ่งเด้อเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นรูปให้เนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยชัด ต้องมีบุญร่วมกันผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งถือสามตัวในงวดที่จะถึงนี้เนาะก็ตามนี้เด้อขอให้มีความสุขขอบคุณที่ยังศรัทธา
เย้ มึงบ่หาเลยนะ
หลังจากอาจารย์เศร้าไข่ปูทรงสัญญาณแล้วเล่าก็ถึงมาคักแล้ว มื้อนั้นอาจารย์จะแก้บนคูณสามตามสัจจาวาจาเด้อปูให้ปูเป็นพยานให้ลูกศิษย์ FC เป็นพยานสาธุเด้อปูเด้ออ่ะผู้ใดกดแชร์คลิปนี้ถึงรางวัลที่หนึ่งสองสี่สองสี่ศูนย์รวยเฮ้ย